หน้าหมองอ่ะผิวไม่สดใส สิวก็ขึ้น ท้องก็ผูก 3-4 วันกว่าจะถ่ายที ชัดชัดชัดเลย ที่บอกว่าชัดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าโดนของนะคะ แต่จะบอกว่าอาการเหล่านี้มันคือสัญญาณเตือนค่ะ ที่ร่างกายกำลังบอกเราว่า ระบบลำไส้ของเราทำงานไม่ดีค่ะ อาจจะมีของเสียหรือว่าสารเคมีตกค้างในร่างกาย ปล่อยไว้ไม่ได้นะคะ โดยเฉพาะสาวๆ ต้องกำจัดมันออกไปค่ะ โดยโปรแกรม Colon Hydrotherapy ที่ BAAC ค่ะ สวัสดีค่ะ เอแคร์นะคะ กัญชลิยาสมบูรณ์ธาดารักษ์ค่ะ ก่อนที่เราจะไปติดตามดูคลิปกันต่อนะคะ เราลองมา checklist กันดูค่ะว่าคุณมีอาการเหล่านี้ตามแคร์หรือไม่ อาการถ่ายยากธาตุหนัก เวลาส่องกระจกตกใจกับสิวที่ขึ้น หน้าหมองไม่สดใส มีอาการพุงป่องแล้วก็ท้องอืดบ่อยๆ มีอาการสมองตื้อคิดงานไม่ออก เป็นคนที่หงุดหงิดง่าย แถมยังเหนื่อยง่ายอีกด้วย ถ้าคุณมีอาการเหล่านี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเราคือเพื่อนกัน แค่นะคะเป็นคนชอบทานของมันของทอดบ่อยๆ มากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะมื้อบุฟเฟ่ต์นะ บอกเลยว่าทานแทบจะวันเว้นวันเลยทีเดียว วันเว้นวันเลยทีเดียว ทำให้กลายเป็นคนที่มีปัญหาท้องผูกนะคะ ที่สำคัญขับถ่ายก็ยาก จึงหันไปพึ่งนะคะ วิธีที่คิดว่าน่าจะช่วยได้ดี นั่นก็คือการทานพวกยาสมุนไพรหรือว่าการทานพวกตัวโปรไบโอติกเป็นการดีท็อกซ์นั่นเองค่ะ แต่บอกเลยว่าก็ยังเห็นผลไม่ชัดนะคะ และที่สำคัญแคร์เองเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่มีเวลาในการพักผ่อนไม่เพียงพอ จึงทำให้เกิดปัญหาสิวตามมา ผิวหน้าไม่สดใสแล้วก็หมองคล้ำค่ะและอย่างที่บอกนะคะว่าก็ลองมาหลายวิธีเลยค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่เจอวิธีที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีเท่าที่ควรนะคะ แต่ก็ยังไม่ละความพยายามค่ะ ยังคงหากันอยู่เรื่อยๆ จนกระทั่งได้มีโอกาสมาเจอนะคะ โปรแกรม Colon Hydrotherapy นะคะ ที่ BAAC จากเว็บไซต์สุขภาพค่ะ ซึ่งเขาก็ได้แนะนำนะคะว่าวิธีการรักษาก็เหมือนการดีท็อกซ์ลำไส้เลยค่ะ โดยการที่ใช้น้ำสะอาดนะคะสวนล้างลำไส้เข้าไปค่ะ ซึ่งแค่ชอบวิธีนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่สารเคมีเลย และมันก็มีคำถามกลับมานะคะว่าในทุกๆวันที่เราขับถ่ายออกไปค่ะ เราสามารถขับถ่ายออกไปได้หมดจริงไหม ก็มานั่งคิดนะคะว่าเราขับถ่ายหมดจริงไหมนะ ไม่รอให้สงสัยนานนะคะ รีบจองโปรแกรมแล้วก็นัดวันทำทันทีเลยค่ะ พอติดต่อที่เคาน์เตอร์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเจ้าหน้าที่เขาก็จะพามาที่ห้องนี้ค่ะ เป็นห้อง colon บรรยากาศของเขานะคะ ก็จะออกสไตล์รีสอร์ทนิดนึงทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย คลายความกังวลไปได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนะคะ แล้วในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดคัดกรองเพื่อซักประวัติของผู้เข้ารับบริการค่ะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ขออุบอิบไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นข้อมูลส่วนตัว แต่เบื้องต้นที่เจ้าหน้าที่ได้ให้ข้อมูลมาแล้วนะคะ ว่าใครก็ตามถ้ามีเรื่องของความดันนะคะ สูงเกิน 180 ขึ้นไป อันนี้ของดเข้ารับบริการก่อนนะคะ และในส่วนของผู้ป่วยที่เป็นลำไส้อุดตัน เป็นลำไส้อักเสบ และมีแผลในลำไส้ อันนี้ต้องของดเข้ารับบริการไว้เช่นเดียวกันนะคะ รวมไปถึงผู้ที่เพิ่งได้รับการผ่าตัดทั้งลำไส้หรือว่าอวัยวะในช่องท้องนะคะ อันนี้ก็ขอเว้นเอาไว้นะขั้นต่ำ3 เดือนขึ้นไป และสุดท้ายนะคะ ใครที่มีโรคประจำตัวนอกเหนือจากนี้นะ อย่าลืมแจ้งเจ้าหน้าที่นะคะ เน้นย้ำนะว่าขอแบบละเอียดละเอียดเลยนะคะ แล้วตอนนี้นะคะ แคร์ก็แจ้งข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันดีกว่าว่าโปรแกรม Colon Hydrotherapy นะคะ จะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเริ่มด้วยการไปเปลี่ยนชุดกันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ตอนนี้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ความรู้สึกหลังการทำนะจริงๆ อันนี้เป็นการทำครั้งแรกเลยนะแค่ไม่เคยทำโปรแกรมแบบนี้มาก่อน จะบอกว่าสำหรับครั้งแรกนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากๆ เพราะว่ามีก้อนออกมาให้เห็นชัดเจนด้วยว่าลำไส้ของเรานะมีสิ่งสกปรกนะคะ สะสมเอาไว้ด้วย ซึ่งถือว่าได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะคะ ก็อาจจะทำให้รู้สึกโล่งสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ และเมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้องเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราออกมาทานตัวเกลือแร่ค่ะ เพราะว่าระหว่างที่ทำไปนะคะ ร่างกายเรามีการสูญเสียน้ำเพราะฉะนั้นก็ต้องเติมเกลือแร่เข้าไปช่วยนะคะ และอีกหนึ่งตัวเลยก็คือตัวเม็ดโปรไบโอติกซึ่งตัวนี้นะคะเป็นโปรไบโอติกชนิดดีค่ะ เนื่องจากตอนระหว่างที่เราทำนะร่างกายเรามีการขับออกมาทั้งจุลินทรีย์ดีและไม่ดีนะคะ ก็เลยมีการเติมจุลินทรีย์ชนิดดีเข้าไปเพื่อปรับสภาพร่างกายให้ปกตินั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ การดูแลตัวเองง่าย ๆ เลยค่ะ 1 ชั่วโมงหลังทำเสร็จแล้วอย่าเพิ่งรับประทานอาหารนะคะ และวันนี้ทั้งวันนะหลังจากทำเสร็จแล้วแคร์ก็ต้องงดพวกชากาแฟ เครื่องดื่มที่ทำลายสุขภาพต่างๆนะคะ รวมไปถึงผักและผลไม้ ทานได้แต่ของอ่อนๆ เช่นโจ๊กข้าวต้มนะคะ แค่วันเดียวเองอดใจรอไว้ค่ะพรุ่งนี้ก็กลับมาทานอาหารตามที่เราอยากทานได้แล้วค่ะ หลังทำเสร็จแล้วนะคะ ก็อย่างที่บอกไปเลยค่ะว่ารู้สึกโล่งมากๆเลย แต่ที่ประทับใจมากๆเลยนะคะ ก็คือพี่ๆเจ้าหน้าที่นะคะ ดูแลเป็นอย่างดีเลย ตลอดการทำนะคะ ไม่ว่าจะสอบถามข้อมูลอะไรก็ตอบคำถามตลอดเลย แล้วที่สำคัญนะคะพอมีโอกาสได้พูดคุยกันทำให้ทราบนะคะว่าระบบน้ำที่ใช้ในการทำเนี่ยเป็นระบบปิดด้วยนะคะ ถามว่าดีอย่างไรนะคะ จะบอกว่าโปรแกรมเนี่ยดีตรงที่เขาสามารถส่งน้ำนะคะ เข้าไปได้ลึกมากๆเลย ซึ่งทำให้ช่วยล้างคราบมันและสิ่งสกปรกนะคะ ที่ถูกสะสมเอาไว้นานหมักหมมตามผนังลำไส้ของเรานะคะ ออกมาได้อย่างหมดจดเลยค่ะ ส่วนข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับสาวๆเลยให้ลองสังเกตนะว่าหลังการทำไปแล้วนะคะ ผิวพรรณจะดูสดใสขึ้น สารพิษในร่างกายนะคะ ที่ถูกสะสมไว้ก็จะลดปริมาณลงด้วย ถ้าเราสุขภาพร่างกายดีจากภายใน มันก็จะส่งผลออกมาสู่ภายนอกค่ะสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะคะ มีปัญหาเรื่องของระบบขับถ่ายเช่นเดียวกันกับแคร์สามารถที่จะเข้ามาปรึกษาทาง BAAC ได้เลยนะคะ และที่นี่ค่ะเขามีสถานที่กว้างขวางมากๆ ลานจอดรถก็มีให้บริการสะดวกสบาย รวมถึงห้องที่ใช้บริการนะคะ ก็ปิดมิดชิดด้วยค่ะ ที่สำคัญราคาสบายกระเป๋ามากเลยค่ะ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ hdmall.co.th นะคะ หรือว่าจะกดลิงก์จองผ่าน HDmall ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ จองจ่ายง่ายแค่ยื่นคูปองก็สามารถเข้ารับบริการได้ง่ายๆเลยค่ะ
ดูวิดีโอจบแล้วขอกำลังใจให้น้องจิ๊บอย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามด้วยนะคะ